วันนี้พามาเยี่ยมแพนด้านะครับ แพนด้า แพนด้าคลอดลูกแล้วนะครับ แอบคลอดเมื่อเที่ยงนะครับ ได้ลูกสามตัวนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะคลอดนะครับ แต่ว่าแอบคลอดนะครับ ไม่รู้ ท้องไม่ ท้องไม่ใหญ่เท่า วาสนากับทองแดงนะครับ แต่ว่าคลอดเฉยเลยครับ ได้ลูกสามตัวนะครับ โรงงานรีดนม มีฐานการผลิตสิบเต้านะครับ แต่ว่ามีพนักงานสามตัวนะครับ ไอ้นั่นทะเลาะกันครับทางนู้น ทองดำกับทองแดง ทะเลาะกันเฉยเลยครับ เจ้ากุลหรอกทองแดง ทองแดงก็ใกล้คลอดแล้วครับ ดูขุด เยอะแล้ว ดูท้องครับ ท้องย้วยแล้วครับ ทองแดงเคยคลอดยัง แต่ทองดำนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะท้องหรือเปล่านะครับ ก็ดูท้องไม่โตนะครับ ไม่รู้ท้องหรือเปล่านะครับ นี่ผู้คุม ผู้คุมโชกุน ลูกตัวเล็กมากเลย แพนด้า ด้าเอ้ย แพนด้า ด้า ใส่เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก ดูคำตันครับคำตันกับลูกๆ ตัวแรก ที่คลอดนี่ครับ มูมู มูมูก็ท้องไม่ใหญ่แต่ก็คลอดเหมือน แพนด้านะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นที่คลอดจะเป็นมะลินะครับ มะลิก็ลูกโทนเหมือนกันครับ ตามด้วย คำตัน คำตันนี้คลอดห้าตัวนะครับ ส่วน แพนด้านี่คลอดสามนะครับ ตีหวยได้นะครับ หนึ่งห้าสามครับ ดูหน้าตาตัวเล็กนิดเดียวครับลูก ของ น้องแพนด้านะครับ ท้องแรกนะครับ ตัวเล็กเหมือนลูกมูมูกับลูกของ มะลินะครับ หมดแรงน่าดูครับ ไว้พบกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการแล้วก็ ลูกของแพนด้าต่อไปในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ